สวัสดีค่ะ จะเก็บให้ดู แต่เสียดาย ยังโตไม่หมดค่ะ คงใช้วิธีงัดแล้วล่ะค่ะ งัด ต้องงัดแล้วค่ะ นี่ ต้องใช้วิธีงัด นี่ค่ะ โอ้โห ดูนี่ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ สวยมาก นี่ เพลง โห งัดออกมาถึงได้รู้ งัดออกมาถึงได้รู้ว่าแก่แล้วค่ะ แต่คนไม่เก็บ เออ ดี วันนี้จะต้องเจออีกเยอะ เพราะเห็ดทุกอย่างค่ะ ถ้าเกิด โอ้ นู่นน่ะ โอ้ เห็นไหม แก่แล้ว แก่แล้ว เนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวไปตัด ตัดให้เหลือดอกสั้นๆ นี่ ดีนะที่ตัดสินใจกลับมาจาก upstate เมื่อคืนเนี้ยค่ะ เพราะว่าจะมาดู Hen of the Wood แล้วก็จะลองเดินดู Honey Mushroom ด้วย โอ้ย อันนี้คงงัดไปแค่นี้ เขายังเล็กมาก งัดไม่ได้เลย นั่นดอกยังเล็กเกินค่ะ นี้ไม่เก็บให้ดูนะคะ เพราะนั่นมันก็เยอะแล้ว อุ้ย สวยจังเลย สวยเหมือนดอกไม้ ดูขอนสนหรือ Honey Mushroom กลุ่มนี้ สนุกจังเลยค่ะ เดินหาเห็ดเนี่ย ยิ่งมาเจอสวยๆ อย่างเงี้ย โอ้ ชาวไปไหวเหรอเนี่ย มันเอาไปไม่ไหว พอดีเลยค่ะ ลองงัดกอนี้นะ นี่ จะงัดกอนี้ โอ้ อย่างนี้นะ นั่น โอ้โห ไส้เดือนนะ ตัวเบ้อเริ่ม มันงัดกอใหญ่ไม่ได้ นี่ค่ะ สงสารไส้เดือน โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ เก็บ ดูสิเนี่ย นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ตัด ตัด นี่ นี่ ดีใจเดินมาเจอ มองเห็น ไม่รอบตอก็ไม่เป็นไรค่ะ นะ โอ้โห สวยมากเลย สวยจริงๆ นั่นน่ะ ตัดเลย เอาตัวลิ้นหมาอยู่ที่เล็บ โอ้ย ยุง มันมาตอมตาเลยนะคะ ยุงน่ะ โอ้ มากๆเลย ดอกจะโตมันจะสวย โห ไส้เดือนเป็นสิบเลื้อยออกมา นี่ค่ะ กอ เอากอนี้ก่อนนะคะ จะถอนกอเนี้ย โห สวยมากเลยอะ โอ้ย ดอกหัก ดูสิค่ะเนี่ย วางไว้ตรงนั้นก่อน นี่ โห นาน โอ้โห โอ้โห สวยมาก สวยจริงๆ โอ้ เอามาวางรวมกัน นั่นอีกกอหนึ่ง นู่นนู่นนู่นอีกกอหนึ่ง โอ้โห เยอะ ทำไมมันเกินไปแล้วเนี่ย
ตลกเลย
ทั้งๆที่พี่ป้อนเนื้อ ป้อนเนื้อตั้งกี่ครั้งแล้ว
เดี๋ยวพี่ยกขาไปใกล้ๆ
อ่ะ พี่รับเลยค่ะ พี่รับเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย น้องไม่ทำนะ นี่ค่ะ โอ้ น้องคนดี ไม่เห่าลูก ไม่เห่า ไม่เห่านะ อุ้ย สวย สวยจริงๆ ตูม โห ดูสิ สวย สวยมากเลย บาน บานก็สวยค่ะ เนี่ย โอ้ ดอกสวย ดอกสวยมาก เหมือนกินเห็ดปลวก ดอกบานๆ นะคะ นั่น ดอกสวยจริงๆ ดู honey mushroom กลุ่มเนี้ย สวยมากอะ เขาโตเต็มที่แล้วดูสิ โอ้โห ยังไม่เคยเห็น honey mushroom ดอกใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วเห็นตรงกลางได้ชัดเลย ตรงกลางเขาจะสากค่ะ จะมีขนอ่อนๆ honey mushroom สีเหลือง สวยจัง หุย แล้วดูกลุ่มนี้ มาเจอตรงนี้อีก สวยจังเลย ดูสิเนี่ย ไม่มีรอยลิ้นหมาแทะเลยค่ะ นี่ก็สวย ก็สวย นั่น ขาด อุ้ย ตัดเลย นี่ นี่ค่ะ อ้าว หลุดออกมาหมดแล้ว โอ้โห ดู อุ้ย ดูสิ ดอกเล็กๆ เนี่ยค่ะ งั้นวางไว้อย่างนี้ เพราะดอกเล็กๆ จะมาดูอีกครั้งว่าจะโตไหม เห็นไหมคะ ดอกเล็กๆ เป็น 10 เลยนะคะ กอนี้ก็มีดอกเล็กอยู่ข้างล่าง เนี่ยค่ะ นี่ มีดเล่มเล็กๆ นั่นหาไม่เจอแล้วค่ะ ดึงออกมา อย่างนี้ โอ้โห ดูสิ หลุดออกมา เนี่ยที่เขาบอกว่าเหมือนมีเหรียญอยู่บนนี้ ต้องดึงแบบเนี้ย ดอกสวยจัง ป้าอยากจะตั้งชื่อว่าเห็ดปลวกทองจังเลยอะ เพราะว่ารสชาติมันเหมือนเห็ดปลวก อุ๊ย ไม่ใช่ผึ้งนะ ว้าย ไปโดนดอกนี้ซะแล้ว นั่น นั่น สวัสดีค่ะ เห็ดฮันนี่มัชรูม หรือเห็ดน้ำผึ้งสีเหลืองทอง ที่ตอนี้ ได้ไปเจอ 3 ปีติดกันเลยนะคะ แต่มีปีนี้ค่ะ ที่เก็บในคลิปนี้เป็นปีที่มีเยอะที่สุด แล้วก็สวยที่สุด จากนั้นมาไม่มีฮันนี่มัชรูมเกิดที่ตอที่สนามนั้นอีกเลย เพราะเขาทุบตอเกลี้ยงขนเศษไม้ไปทิ้งหมด ส่วนที่เห็นอันนี้ก็เป็นฮันนี่มัชรูมสีเหลืองที่ไปเจอรอบโคนต้นโอ๊กในป่าทึบแห่งหนึ่ง ฮันนี่มัชรูมเป็นเห็ดที่ขึ้นตามตอโอ๊กนะคะ ต้องเป็นตอที่ตายแล้ว เป็นเห็ดที่น่าเก็บมาก บางกอเนี่ยเป็นร้อยๆ ดอกค่ะ มีรสชาติเหมือนกับเห็ดโคนบ้านเรา ดูสิว่าสวยขนาดไหน ส่วนขาของเห็ดน้ำผึ้งเนี่ยมีรสหวานนะคะ ส่วนตรงจุดนี้ช่อเนี้ยเสียดายมากๆ เลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันไม่เกิดมาอีกเลย ในอีกป่าหนึ่งนะคะ เสียดายมาก นี่ดอกบาน ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ นะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ